แพท
วันเนี้ยแม่จะได้กินแตงโมไหมเนี่ยว้ายนี่เธอทำอะไรเนี่ยแตงโมที่ไหนก็ทำแบบเนี้ยฮะ
แพท คุณหาแตงโมเจอ
ใกล้สุกแล้วค่ะทิกเกอร์ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
แพท นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เอ้า ก็คุณกับแม่บอกว่า ให้เอาแตงโมที่สุกไปผ่ากินไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่แล้วคุณเอาแตงโมไปทอดเพื่อ
ก็แพทเปิดตู้เย็นใช่ไหมคะ แล้วแตงโมมันดิบทุกลูกเลยอะแพทก็เลยเอามาทอดให้มันสุก
ฮะ
โอ๊ยวันเนี้ยแม่จะได้กินแตงโมไหมเนี่ยเฮ้ย ฮะว้ายนี่เธอทำอะไรเนี่ย
เอ้า ก็ทำแตงโมให้มันสุกไงคะ
แตงโมที่ไหนก็ทำแบบเนี้ยฮะ
อ้าว แล้วถ้าไม่ทอดมันจะสุกไหมคะ
แตงโมมันสุกอยู่แล้วเธอจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่แต่ติ๊กเกอร์ แกเป็นคนบอกว่าแฟนแกไม่เก่งงานบ้านงานเรือนน่ะแต่แม่ก็ไม่คิดว่า จะเป็นถึงขนาดนี้เลยนะ
ผมต้องขอโทษแทนแพทเขาด้วยแม่
พี่ทิกเกอร์ แม่คะ ถ้าแพททำอะไรผิดพลาดไปอ่ะ แพทขอโทษนะคะ แพทไม่รู้จริงๆ
ติ๊กเกอร์เดี๋ยวตามแม่ออกไปคุยกันนะ ติ๊กเกอร์ แม่ถามจริงๆเถอะ แฟนแกกับแกจะไปกันรอดไหมเนี่ย
แม่ครับ ทำไมแม่พูดแบบนั้นล่ะครับ
แกก็ดูแฟนแกสิขนาดเรื่องง่ายๆอ่ะยังไม่รู้เรื่องเลยงานบ้านงานเรือนก็ไม่เป็นสักอย่าง เฮ้ย นี่ถ้าแกแต่งงานกันไปอ่ะแกจะทำมาหากินอะไรกัน
แม่ครับ ถึงแพทเขาจะไม่เก่งเรื่องงานบ้านอะ แต่เขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายเลยสักหน่อย อีกอย่างแพทเขาทำงานนอกบ้านส่งเสียตัวเองเรียนตั้งแต่เด็ก เขาก็เลยไม่มีเวลาเรียนรู้เรื่องงานบ้านงานเรือนแค่นั้นเองครับ
แม่รู้แต่แม่ก็อยากให้ติ๊กเกอร์ได้เมียที่เพียบพร้อมนะลูกนะ
แม่ครับ บนโลกใบนี้ไม่มีใครที่เพียบพร้อม perfect ทุกอย่างหรอกนะครับ คนเราต่างก็มีข้อดีข้อเสียกันทั้งนั้น แพท
โอ้ย
แพท เกิดอะไรขึ้น
พี่ติ๊กเกอร์แม่คะ แพทขอโทษนะคะแพทซุ่มซ่ามเองอะ คือแพทเอาแตงโมไปเสิร์ฟแต่ว่ามันหลุดมือก็เลยหกหมดเลย
เปลือกแตงโมนี่เธอจะเอาเปลือกแตงโมมาเสิร์ฟฉันเนี่ยนะ แล้วเนื้อมันไปไหนฮะ
อ้าว เขาไม่ได้กินส่วนนี้กันหรอคะ
โอ้ยนี่เธอจะบ้าเหรอโอ้ยเปลือกแตงโมที่ไหนเขากินกันเขากินแต่เนื้อกันทั้งนั้น
แพท แล้วเนื้อมันล่ะสีแดงๆอ่ะ
ไอ้สีแดงๆ เออ แพทเห็นว่า มันมีเม็ดเยอะอะค่ะแพทก็เลยเอาไปทิ้งขยะนี่
โอ้ยตายแล้วทิ้งขยะเจริญละเนี่ยเหรอว่าที่ลูกสะใภ้ฉันโอ้ยตายแล้วทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย
แม่
พี่ติ๊กเกอร์ แม่พี่ต้องไม่ชอบฉันแน่ๆเลยอะที่ฉันเป็นแบบนี้
ใจเย็นก่อนนะแพท แม่พี่อ่ะ ท่านไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอก ถึงท่านจะดุแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็นคนใจดีนะ
ขอบคุณนะคะ ที่พี่ไม่โกรธฉันที่ฉันเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอก แพทไม่ได้ทำผิดอะไร แพทแค่ไม่รู้อะ
ใช่ค่ะคุณหนิงตรวจสอบดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าอยากแก้ไขตรงไหนก็ feedback มาได้เลยเดี๋ยวแพทดำเนินการให้ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณบอย งานที่ส่งไปผ่านแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวแพทรีบดำเนินการให้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณบอย อ้าว แม่จะไปไหนคะ
โอ๊ยแม่ก็จะไปเตรียมอาหารเช้าให้เจ้าทิกเกอร์สิ
ถ้างั้นเดี๋ยวแพทไปช่วยนะคะ
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องเลยเธอเข้าไปช่วยมันจะวุ่นวายกว่าเดิมนะนี่เธอทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยนี่
เออ แต่แพทอยากช่วยนี่คะแม่ ถ้าแพททำอะไรไม่เป็นแม่ก็จะได้สอนแพทด้วยนะคะ นะคะแม่ให้แพทไปช่วยนะคะ อ้าว สรุปให้ไปช่วยไหมเนี่ย เออถ้างั้นไปเลยดีกว่า
อ่ะ เข้ามาทำไมเนี่ย
อ้าวก็แพทอยากเข้ามาช่วยคุณแม่นี่คะ
โอ๊ยแต่ฉันก็ไม่ได้ขอนะ
แต่คุณแม่ก็ไม่ได้ห้ามนะคะ
เอา อยากช่วยก็ช่วยแต่ต้องตั้งใจดูตั้งใจฟังที่ฉันบอกล่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นหั่นคะน้าก่อนแล้วกันเอา
ได้เลยค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะคะน้า
โอ๊ย นี่เขาเรียกว่าผักกาดขาว โอ้ยคะน้ามันอันนี้ จะรอดไหมเนี่ยวันนี้เราเนี่ย โอ้ยตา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 ย อ่ะหั่นคะน้าไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะได้ไปตักข้าว
ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ ใครเขาหั่นกันแบบนี้โอ้ยตายแล้วซอยเป็นต้นหอมเลยนะ <sighs> นี่เขาทำแบบนี้ แบบนี้ เข้าใจไหม เนี่ยให้มันบางเวลากินมันจะได้ไม่แข็งติดคอ คะน้านี่
อ๋อ
เข้าใจไหม
อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่
เฮ้ย ข้าวผัดเนี่ยของโปรดของเจ้าทิกเกอร์เลยนะ ทำกินได้แทบทุกวันเลย ทำอย่างอื่นไม่เก่งอ่ะก็ทำของโปรดของแฟนเป็นก็ยังดี
ค่ะคุณแม่
อ่ะนายแพทย์ลองไปหยิบน้ำปลามาเหยาะหน่อย
อันนี้ใช่ไหมคะ
อืม น้ำปลาเนี่ยจะให้กลิ่นหอมและเพิ่มความเค็มทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้น เราเหยาะไปสองสามหยดแล้วก็ลองชิมดูถ้ามันยังจืดอ่ะแพทก็เติมไป เข้าใจไหม อืม
ค่ะ
อ่ะ อย่างนั้นแพทลองใส่น้ำปลาแล้วลองมาผัดดู
ได้ค่ะ
อุ้ยพอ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 แล้วพอแล้วโอ้ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องแบบนี้ นี่เดี๋ยวแม่บอก น้ำปลาค่อยๆใส่นะลูกไม่ใช่ใส่แบบเมื่อกี้โอ้โหมันเยอะไป นี่ผัดงี้ลูกเออเอียงมือผัด เออ ไหนไหนแพทลองทำดูสิลูก เออดี อืมอืมอืม
ข้าวผัดค่ะพี่ทิกเกอร์แพทกับแม่ช่วยกันทำเลยนะคะ
แม่นี่นะ ให้แพทช่วย
คุณแม่ท่านสอนแม่ทำข้าวผัดด้วยค่ะและแพทก็เป็นคนปรุงเองด้วยนะพี่ทิกเกอร์ลองชิมหน่อยได้ไหมคะว่ารสชาติใช้ได้หรือเปล่า
หัดทำครั้งแรกเนี่ย รสชาติก็ไม่แย่เลยนะแพท
จริงเหรอคะพี่ทิกเกอร์
จริงสิครับ
ชยโย ขอบคุณคุณแม่นะคะที่สอนหนูทำข้าวผัด
อืม วิเธอจะมากอดอะไรฉันเนี่ยหายใจไม่ออก
ขอโทษค่ะ
แล้วนี่แม่คิดยังไงครับเนี่ย ถึงได้สอนแพทเขาทำกับข้าว
โอ้ย แม่ก็แค่เห็นแฟนแกทำแต่งานก็ไม่มีเวลาเรียนรู้เรื่องงานบ้านทำอะไรก็ไม่เป็น แม่ก็เลยสอนให้แค่นั้น
เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าเรื่องแบบนี้มันเรียนรู้กันได้ อีกอย่าง แม่เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าแพทเขาเป็นคนน่ารัก
พี่ทิกเกอร์คะแม่พี่ทิกเกอร์ใจดีอย่างที่พี่พูดจริงๆด้วย
ก็พี่บอกแล้ว ว่าแม่พี่เนี่ย ถึงจะปากร้ายแต่เขาก็ใจดีนะ
แม่ แม่นะไม่ได้ปากร้ายนะแม่แค่พูดตรง
ครับไม่ปากร้ายก็ได้ แต่ยังไงเราสองคนเนี่ย ก็ต้องขอบคุณแม่มากนะครับ ที่แม่เปิดใจมองแพทในแง่ดีแล้วก็ให้โอกาสแพท
ขอบคุณนะคะคุณแม่ หนูรู้นะคะ ว่าหนูไม่ใช่ลูกสะใภ้ที่เก่งเรื่องงานบ้านงานเรือนแบบที่คุณแม่คาดหวัง แต่ หนูก็รักลูกชายคุณแม่ไม่น้อยไปกว่าคุณแม่เลยนะคะ
เธอจะเก่งไม่เก่งอะไรก็ช่างมันเถอะ แค่เธอรักลูกชายฉันก็พอละ
นี่ แสดงว่า แม่ไฟเขียวเราสองคนแต่งงานกันแล้วเหรอครับ
อืม
ชัยโย แพทแม่อนุญาตเราสองคนแต่งงานกันแล้ว
ฉันรู้แล้วค่ะ
โกรธอะไรฉันเนี่ย เห็นไหม
ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่ยอมรับหนูเป็นลูกสะใภ้
ขอบคุณนะครับ ที่ไม่กีดกันเราสองคน
ลุกขึ้น มากราบทำไมเนี่ยแม่ทำตัวไม่ถูกแล้วนะ
งั้น ไม่กราบแล้วก็ได้ครับ เปลี่ยนเป็นกอดแทนก็แล้วกัน
อุ้ยอะไรเนี่ยสองคนหายใจไม่ออก โอ้ย โอ้ย หายใจไม่ออกแล้วนะลูก